ป๊าด คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม
สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็ได้ยำปลากระป๋องเนาะพี่น้องเนาะ เมนูโปรดของไผหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆคือเก่าจ้าพี่น้อง ยำใส่อันพริกพริกป่นนำพริกสดนำเนาะพี่น้องเนาะ หั่นใส่แต่ข้าวเหนียวนำเนาะจ้า ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง อืม นี่ได้ผักกินโอ๊กนำพี่น้อง งามๆเลยเนาะจ้ะสดๆเลยจ้ะ พี่สาวเราเอามาฝากก็ได้กินหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เราเก็บมาหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เราปลูกขายเนาะจ้ะ อืม เดี๋ยวถั่วพูนำเนาะจ้ะพี่น้อง อืม แจ่วกับปลากระป๋องเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆเลยเนาะจ้ะ สนุนยังบ่ได้บีบบักนาวใส่เนาะพี่น้อง อืม ใส่หอมแขกนำพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเลยเนาะจ้า อืม ข้าวเหนียวอยู่นี่พี่น้อง อืม กล่องข้าวน้อย แต่ก็อิ่มคือเก่าจ้ะ ป๊าดพี่น้อง ของโปรดเด้อพี่น้อง ยำปลากระป๋องเนาะจ้ะ อืม สนุนก็ใส่พริกป่นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผงนัวจ้ะ มาบีบบักนาวใส่เนาะจ้ะพี่น้อง อืม อืม ตอนนี้ก็ใส่หอมแขกแทนเนาะพี่น้อง อืม หอมคือกันจ้ะ ป๊าด คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม ของโปรดประโยชน์เยอะพี่น้อง กินคอดพี่น้อง อืม บ่ได้สับมานะจ๊ะพี่น้อง เอามา เป็นโตเลยพี่น้อง อืม อืม คุยลงไปพี่น้อง อืม เมนูโปรดเนาะจ๊ะ อืม อืม ป๊าดพี่น้อง อืม พริกสดสาวนุชก็หั่นใส่มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม อืม ลืมใส่ผักหอมพี่น้อง นี่เลยจ้ะ <laughs> หั่นมาแล้วเนาะ อืมเบิ่ง เพื่อความหอมเนาะพี่น้องเนาะอืม นัวเข้ากันคักเลยบัดนี้ ใส่หลายๆเลยจ้ะ อืมลืมได้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคือเก่าจ้ะ ใส่ก็แซ่บบ่ใส่ก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อืม ของโปรดประโยชน์เยอะพี่น้อง อืม ยำกระแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปผัดกะเพรากระแซ่บเนาะจ้ะ เอาไปป่นกระแซ่บพี่น้อง เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกระแซ่บเนาะจ้ะ เฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้อง อืม อืม มาเป็นตอนเลยพี่น้อง อืม อืม เก็บมาจากสวนใหม่ๆเนาะพี่น้อง อืม อืม เมนูบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่ความแซ่บระดับภัตตาคารนะพี่น้อง อืม อืม ใส่หอมลงไปนำ อืม <laughs> อืม อืม กินกับข้าวเหนียวเข้ากันคักพี่น้อง ใส่ทั้งพริกป่นพริกสดนะพี่น้อง อืม อืม ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ อืม อืม แซ่บเลียมือพี่น้อง <laughs> เมนูง่ายๆเมนูบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่แซ่บคักจ้ะ อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อืม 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 ผักก็กรอบกรอบพี่น้อง อืม อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม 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 แซ่บจนเลียมือพี่น้อง อืม สุดยอดพี่น้อง เมนูบานๆเนาะจ้ะ แต่ความแซ่บนี่ ระดับภัตตาคารพี่น้อง แซ่บๆนัวๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อืม เมนูโปรดของไผหลายๆคนนะจ๊ะ สาวนุชละผู้หนึ่งจ้ะพี่น้อง เอาละเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะจ๊ะที่เข้ามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวนุชเนาะพี่น้องทั้งเพจและ YouTube นะจ๊ะสาวนุชก็ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจสาวนุชนำเนาะจ้ะ มื้อนี้สาวนุชก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะสาวนุชก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า